วันนี้จะพาทุกคนมา ลองชิมก๋วยเตี๋ยวรถที่ เป็นร้านดังนะครับใน TikTok ผมเจอร้านนี้จากใน TikTok ครับเลยลองตามมากินดูบรรยากาศในร้านจะเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นครับเขาจะขับรถมาจอดในวัด วัดนี้คือวัดพระประโทนนครปฐมนะครับทุกคนเนี่ยรอบข้างก็จะมีร้านน้ำมีร้านลูกชิ้นเห็นถนนด้านหน้าไหมครับนั่นคือถนนเพชรเกษม ชื่อร้านว่าไอซ์ โซ้ยเตี๋ยวนะครับทุกคนสำหรับเมนูเด่นเขาคือก๋วยเตี๋ยวต้มยำครับทุกคนดูเครื่องแน่นๆแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนุ่มมากๆเลยครับทุกคนตุ๋นมาจนเปื่อยเดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปดูรายละเอียดด้านในคลิปกันเลยครับ สวัสดีครับทุกคนผมตัว LT Journey นะครับเดี๋ยววันนี้พาทุกคนมา หาก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆกินใน วัดเลยครับทุกคนร้านนี้เป็นร้านลับๆอีกหนึ่งร้านนะครับทุกคนที่เขาเปิดอยู่ในวัด วัดที่เปิดนี่คืออยู่ในวัดพระประโทนนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศว่าร้านเป็นยังไงแล้วก็มีเมนูอะไรที่น่ากินบ้างปะ ร้านนี้พิเศษแน่นอนทุกคนผมเห็นจากเพจเขานะโอ้โหอาหารน่ากินก๋วยเตี๋ยวน่ากินก็จะมีแบบก๋วยเตี๋ยวมีข้าวหมูแดงอะไรประมาณนี้ครับทุกคนไปเดี๋ยวไปดูกัน นี่แหละครับทุกคนด้านหลังผมนี่เลยครับเป็น เป็นเหมือนกับเป็นรถก๋วยเตี๋ยวเนาะเป็นก๋วยเตี๋ยวรถอย่างนี้ดีกว่านะชื่อว่าไอซ์ โซ้ยเตี๋ยวนะครับ เขาจะเปิดประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับที่จะพร้อมขายประมาณ สิบเอ็ดโมงตอนนี้ผมมาถึงประมาณ สิบโมงครึ่งเขากำลังจัดร้านเตรียมเก้าอี้แล้วทุกคนดูเก้าอี้ที่นั่งเขานะดูดิน่ารักนะ บริเวณรอบๆที่นั่งนี่คือแบบ ร่มเย็นมากครับทุกคนเพราะบรรยากาศในวัดนี่คือร่มเย็นมากๆแล้วด้านข้างๆก็จะมีเหมือนมีร้านน้ำมีอะไรขายด้วยครับทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้พาทุกคนมานั่งกินในวัดเลยครับวัดพระประโทนนะครับวัดนี้สวยทุกคนใครผ่านมาก็มาแวะได้เลยแล้วใครผ่านมาวัน ช่วงกลางวันกลางวันเงี้ยแวะมากินก๋วยเตี๋ยวได้ ไปเดี๋ยวเราสั่งก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่าให้เขาแนะนำว่ามีอะไรที่น่ากินบ้าง ร้านนี้เปิดมานานยังครับไอ้
เปิดเดือนพฤษภาคมครับพี่
แล้วคิดยังไงถึงมาเปิดในวัดพระประโทนเลยเนี่ย
ลองหาทำเลดูพี่ตอนแรกไปวิ่งขายทั่วไปมัน เราร้านเรามันตั้งเก้าอี้ตั้งอะไรพวกเนี้ยมันเยอะไงพี่
อ๋อ
เราเลยมาอยู่ตรงนี้เห็นมันร่มดีก็เลยมาจอดในนี้ลองดู
แล้วร้านนี้นี่เปิดปิดวันอะไรบ้างครับ
ส่วนมากไม่มีวันเปิดปิดพี่ส่วนมากถ้าจะหยุดก็จะโพสต์ตามเพจเราประมาณนี้ครับ
อ๋อ โอเค แล้วเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงเลย
ส่วนมากผมจะเปิดสิบเอ็ดโมงถึงสี่โมงครึ่งประมาณเนี้ยพี่
ไปร้านนี้
เมนูแนะนำส่วนมากก็ลูกค้าที่เขาชอบชอบกันก็จะเป็นพวกบะหมี่เกี๊ยวต้มยำพวกเนี้ยครับจะเน้นเป็นทางต้มยำมากกว่า พวกต้มยำมันจะมีหมูแดงหมูสับลูกชิ้นครับผม แล้วก็จะมีข้าวหมูแดงนิดนึงครับผมเพิ่งทำเข้ามาใหม่
โซนแถวนี้ก็จะมีร้านที่อยู่ข้างๆกันด้วยนะครับทุกคนให้ดูร้านนี้ ร้านนี้ก็อันนี้ขายน้ำอะไรบ้างเอ่ย
ขายน้ำกระเจี๊ยบมะพร้าวเก๊กฮวยค่ะ
น้ำกระเจี๊ยบมะพร้าวแกงฮวยนะครับก็อยู่ข้างๆกันเลยนะครับทุกคนข้างกับร้านก๋วยเตี๋ยวที่เรามาวันนี้กันเลยนี่ น้ำกระเจี๊ยบอันนี้จะเป็นลูกชิ้นเนาะ
ลูกชิ้นปิ้ง
โอเค นี่ดูโหน่ากินเหมือนกันทุกคนนี่
ไม้ละสิบบาท
โอเคมาละสิบบาทเอง เดี๋ยวเราเอาน้ำอะไรมากินดีมีชามะลิเหรอครับ
ใช่ค่ะชามะลิหอมๆนะ
อ้าวชามะลิลองมากินแก้วหนึ่งครับ ยี่สิบห้านะครับ
ขอบคุณค่ะเอาถุงไหมคะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพี่กินนี่เลย นี่ครับทุกคนลองสั่งน้ำชามะลิมากินหวยน้ำชามะลิเขาหอมมากเลยนะ หอมมากไม่ไม่แพ้คาเฟ่ดังๆเลยครับโหแล้วดูบรรยากาศทุกคนดูบรรยากาศที่ผมนั่งกินนี่ดิใต้ต้นไม้ อากาศคือดีมากฟินมากในตอนนี้ใกล้ สิบเอ็ดโมงแล้วครับตอนนี้ ร้านก๋วยเตี๋ยวก็กำลังทำแล้ว คือเขาเปิด สิบเอ็ดโมงนะทุกคนไม่ต้องรีบมา นี่ครับทุกคนให้ดู โต๊ะนั่งนะโหนี่ ร้านนี้โต๊ะนั่งเก๋มากอย่างกับไปแคมป์มาดูดิ แล้วให้ดูบรรยากาศ รอบๆที่ผมนั่งนี่ดูครับใต้ต้นไม้ใหญ่เลย กว้างขวางมากครับ สำหรับเรื่องที่จอดรถไม่ต้องห่วงเลยทุกคนในวัดอะที่จอดเยอะแยะไปหมดเลยครับเนี่ย แล้วฝั่งตรงข้ามก็เป็นโรงเรียนด้วยครับ ฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องที่จอดเลยเยอะมากครับ ก็ได้มาแล้วครับทุกคนสามเมนู เราได้อ่าบะหมี่ต้มยำครับทุกคนนี่ เครื่องเขาเยอะมากเลยนะเครื่องต้มยำเขาคือเยอะมากอ่ะ โอ้โหเส้นบะหมี่คือตอนนี้คือหอมมาก แล้วก็อีกชามหนึ่งจะเป็น เส้นใหญ่หมูตุ๋นครับดูหมูตุ๋นเขาก่อนนี่
เล็กยำไม่ผัก
เป็นไงหมูตุ๋นน่ากินอ่ะ นี่จะเป็นเส้นใหญ่แล้วก็มีเมนูข้าวด้วยเห็นบอกว่าเพิ่งมีไม่นานครับ จะเป็น ข้าวหมูแดงทุกคนเนี่ย เขาก็จะมีน้ำจิ้มใส่เป็นกล่องมาอย่างนี้เลย มาเดี๋ยวเรามา ชิมกันดีกว่า เริ่มด้วยบะหมี่ ต้มยำก่อนเลยครับต้มยำน่ากินมากนี่ผมไม่ปรุงนะ อืม อร่อยนะหอมอ่ะ อ๋อแต่ก่อนอื่นบอกทุกคนเลยนะครับว่า คำว่าอร่อยเนี่ยทุกคนต้องมาลองเอาเองเพราะว่ารสใครรสมัน ผมมันเป็นประเภทแบบกินอะไรก็อร่อยอ่ะ
ได้ครับ
มีเกี๊ยวมีอะไรมาด้วยทุกคนซ่อนอยู่ข้างใต้เนี่ยเกี๊ยวอันใหญ่มากเลย
ครับ มีเกี๊ยวพิเศษหกสิบต้มยำพิเศษห้าสิบครับเป็นร้อยสิบครับ อ่ะเล็กยำ เนาะ
มาลองเส้นบะหมี่เขาดู จะดูด้วยตานี่คือนุ่มอยู่นะ อืม บะหมี่นุ่มจริง เดี๋ยวเรามาลองนี่ ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นดูบ้าง ก็เดี๋ยวลองให้ครบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกินทีเดียวเลย น้ำซุปหมูตุ๋นกับอ่าน้ำซุปบะหมี่ผมว่าใกล้เคียงกันนะ อืมใกล้เคียงกันครับ แต่ผมว่าทีเด็ดเนี่ยอยู่ที่หมูตุ๋นเขาเนี่ยแหละ กดลงไปนี่คือเปื่อยเลยนะ หมูตุ๋นนุ่มแล้วก็ หอมครับ เขาลวกเส้นใหญ่ได้นุ่มเลยนะ ดีอะทุกคนแล้วตอนนี้คือบรรยากาศโคตรดีแล้ว ตอนนี้คือรอบข้างเนี่ย มีคนมากินเต็มเลยนะตอนเนี้ย น่าจะเป็นช่วงพักเที่ยงด้วยอะนะเดี๋ยวมาลองข้าวหมูแดงก่อน สามจานนี้ดูแล้วน่าจะกินหมดอะผมวันเนี้ยอย่างที่บอกข้าวหมูแดงเขามีน้ำจิ้มแบบนี้มาให้ ปึ๊บ อืม ซอสเขา มีเอกลักษณ์นะผมว่ามันเป็นรสที่แตกต่างนะซอสน้ำหมูแดงเขาอะ แต่หมูที่ให้มา ชิ้นใหญ่นะ โอเคเลยสำหรับผมนะสำหรับตัวผมเองเนี่ย สามเมนูนี้ที่ได้มาวันนี้คือผมให้ผ่านนะ อร่อยเลยครับ มาเดี๋ยวขอตัวกินก่อนแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วก็ คิดตังดูอีกทีว่าทั้งหมดเนี่ยที่เรากินวันเนี้ยเท่าไหร่บรรยากาศในวัดอย่างนี้ทุกคนฟิลดีมากเลยมาขอตัวกินข้าวก่อนละครับ ก็เช็คบิลเรียบร้อยครับทุกคน สำหรับมื้อนี้นะครับอ่าเท่าไหร่ล่ะ มีบะหมี่เกี๊ยวพิเศษเนี่ยครับที่ห้าสิบบาทที่เหลือสี่สิบบาทหมดเลยโอ้โหถือว่าถูกมากเลยทุกคน สามอย่างนี่ร้อยต้นๆครับนี่นะครับบางทีร้านที่มันไม่ได้ตั้งอยู่ในที่หรูๆเนี่ยมันอร่อยแล้วมันก็ราคาไม่แพงทุกคน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่อยากจะแนะนำทุกคนเลยนะครับร้าน ไอซ์ โซ้ยเตี๋ยวตรงนี้นะครับที่อยู่ในวัดพระประโทนนะครับปักหมุดมาเลยครับว่าวัดพระประโทนนครปฐมเข้ามาไม่หลงแน่นอนหาง่ายๆเลยครับตรงข้ามกับโรงเรียนวัดพระประโทนเลยครับทุกคนที่จอดไม่ต้องห่วงเยอะแยะก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ยังไงฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้ช่อง LT Journey ด้วยนะครับแล้วใครมีร้านเด็ดๆที่อยากให้ผมไปรีวิวก็แนะนำมาได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ